สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกคลิปนะคะ วันนี้มีรถเก๋งราคาไม่เกินสองแสนมาแนะนำนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้เป็น nissan Sylphy ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถสวยเป็นรถสีเทาดำนะคะ คุณลูกค้า ราคาเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ด้านในก็จะกว้างนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ สีสวยค่ะคันนี้ ด้านในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ด้านในสวยงามค่ะ สะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันนะคะ คันนี้เป็น Vios ปี สิบสาม หนึ่งจุดห้า อันนี้เป็นตัว G นะคะ คุณลูกค้า ราคาเราให้เท่ากันกับเซลฟี่คันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เป็นปี สิบสาม ตัวท็อปตัว G นะคะ ด้านในรถจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูด้านในนะคะ ราคานี้สำหรับเอ่อลูกค้าที่ต้องการผ่อนไม่เยอะนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆ สามสี่พัน อะไรประมาณนี้นะคะ เรามีราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอัลติสปี สิบสอง นะคะ ตัวนี้จะติดแก๊ส แอล พี จี นะคะ ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ อัลติสปี สิบสอง ราคาตอนนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าดูด้านในรถนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ซื้อสดของเราไม่มีบวกแวตนะคะ คุณลูกค้าภาษีพรบเราต่อให้พร้อมนะคะ ราคานี้เนาะผ่อนก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะคะ ลูกค้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการผ่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเซฟค่าใช้จ่ายของเรา ลดราคาเล็กๆ รถเล็กๆ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้จะเป็น Ford Fiesta นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สิบเอ็ด นะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้พร้อมนะคะ คุณลูกค้า ปีแรกเราทางร้านเราจัดการให้นะคะ แต่ปีต่อไปลูกค้าก็ต้องไปต่อเองเนาะ ย้ำเลยนะคะ ของเราซื้อสดไม่มีแวต อันนี้เป็นเบาะหนัง เอ้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ไม่ใช่เบาะหนังนะ เบาะผ้าสีดำนะคะ ตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ช่วงนี้เราจัดโปรนะคะ รถเก๋งราคาถูกๆนะคะ อันนี้เป็น Nissan March นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ธรรมดามือหมุนเลยนะคะ ปีสิบแปดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าหารถเล็กๆ ผ่อนไม่แพง ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ ดีกว่าไปผ่อนมอเตอร์ไซค์ไหมเอ่ยนะคะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ ใครที่หารถเล็กๆนะคะ วัยรุ่นสร้างตัว <laughs> เอาไปวิ่งแก๊ปได้นะคะอันนี้วิ่งแก๊ปได้นะคะ รถปีสิบแปดยังเขายังรับอยู่เนาะ ปีสิบแปด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ Nissan March นะคะ ปีสิบแปด Ford Fiesta ปีสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ Altis ปีสิบสอง แล้วก็ Vios ปีสิบสาม หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ แล้วจะมี Nissan Sylphy นะคะ ปีสิบสาม อันนี้ Innova ติดจองซื้อสดนะคะ ลูกค้า ลูกค้ามัดจำไว้ สามแสน บาท แล้วก็จะมารับรถวันที่ ยี่สิบ คันนี้รถสวยค่ะ นะคะ เราดูเต็นท์กัน กว้างค่ะ กระบะก็มีที่พี่ดาวลงคลิปให้นะคะ สนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ สอบถามก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์แจ้งกับพี่ดาวได้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ